ว่าเพจจริงเนี่ย คนติดตามมันเท่าไหร่ 960,000 คนกดไลค์กดแชร์แต่ละโพสต์แต่ละโพสต์เนี่ยมันเยอะเป็นหลักพันคน มึงก็ไม่ดู สนใจแต่คนติดตามแต่ไม่เลื่อนลงไปดูแล้วว่ามีใครคอมเมนต์อะไรหรือเปล่ามีใครแสดงความเห็นอะไรไหม ไม่ดูอะไรเลย แล้วสุดท้ายก็ไปโอนเงินให้เขา อาจารย์ต้องรับผิดชอบนะจ๊ะรับผิดชอบเรื่องอะไร ถูกหลอกกันเองมาเกี่ยวอะไรกูอะไปรับผิดชอบกันเองหนูกูเตือนไม่รู้จะเตือนยังไงพูดไม่รู้จะพูดยังไง ไม่ฟังสมควร พูดไม่ฟัง ไม่รู้จักตรวจสอบตรวจตาให้มันดี กูเนี่ยพูดจะปากฉีกถึงรูหูแล้วอย่าใช้คำว่ารูหูเลยปากจะฉีกถึงตัวรูหำกูแล้วทุกวันเนี่ย กูละเหนื่อยเหลือเกินพูดไม่รู้จะพูดยังไง บทเรียนมีเท่าไหร่ไม่รู้จักจำบอกเตือนเท่าไหร่ไม่ฟัง โครงการสร้างอนุสาวรีย์บริจาคที่ไหนครับอนุสาวรีย์อะไร ด้อมทุยเหรอไม่รับบริจาคจากเงินกูเอง กูมีหมดแล้วนี่ควายกูมีไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัวกูซื้อหมดแล้ว แหมกูอยากจะ เอากล้อง ไป เดินไปดูรีวิวควายให้มึงพวกมึงดูแล้วเกิน สักนิดหนึ่งดีไหมเนี่ย แต่มันยังไม่เสร็จไงไว้เสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยลุกไปดูทีเดียว ขี้เกียจเดิน ผู้เสียหายเยอะจนมีคนร้องเรียนขนาดนี้อาจารย์ยังนิ่งเฉยทำชิวปล่อยผ่านไปได้เหรอครับแล้วกูต้องทำอะไรตอบกูหน่อยกูต้องทำอะไร ในเมื่อกูเตือนทุกวันกูเฉยเหรอ การที่กูนั่งด่าปากเปียกปากแฉะทุกวันมึงก็ยังจะไปซื้อกัน สรุปว่าเป็นปัญหาที่มึงหรือเป็นปัญหาที่กูไหนตอบสิ กูเตือนทุกวันว่าอย่าไปซื้อกูขายเฉพาะใน TikTok มึงก็ยังจะไปซื้อใน Facebook กูบอก Facebook ไม่มีขายขายเฉพาะใน TikTok มึงก็ยังจะไปซื้อใน Facebook กูบอกว่าไม่มีการโอนเงินส่วนบุคคลไม่มีบัญชีบุคคลมีแต่บัญชี TikTok มึงก็ยังจะไปโอนเงินบัญชีบุคคล ใครเสียหายไปแจ้งความเอาเองอย่ามาเดือดร้อนกับกูกูไม่ได้มีเวลาว่างมานั่งสนใจใคร กูเตือนไม่รู้จะเตือนยังไงจะมาหาว่ากูนั่ง ทำทองไม่รู้ร้อนกูเตือนทุกวันเตือนเป็นประจำด่าไม่รู้จะด่ายังไง พูดไม่รู้จะพูดยังไง ก็ยังจะไปโอนเงินให้เขา สอนไม่ฟัง แล้วมึงจะให้กูทำอะไรล่ะ กูไม่ใช่ผู้เสียหาย มึงเป็นผู้เสียหายมึงต้องไปแจ้งความดำเนินคดี ให้ไปจับมันไม่ใช่กูไปฟ้องกูไม่ใช่ผู้เสียหาย แล้วกูจะเอาเวลาที่ไหนไปนั่งฟ้องร้องใคร ขนาดทนายฟ้องกูกูยังไม่ไปฟ้องกลับเลยคนฟ้องกูตั้งเยอะตั้งแยะมาตราสารพัดมาตรากูยังไม่ไปฟ้องร้องกลับเพราะกูไม่มีเวลา ใครทำก็รับผิดชอบตัวเองกูเตือนไม่ฟัง ก็ต้องรับผลของการกระทำด้วยตัวเอง พูดไม่รู้จะพูดยังไง บอกให้ตายก็ไม่ฟังกูบอกว่าขายเฉพาะใน TikTok มึงก็ยังจะไปซื้อใน Facebook ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำทำไมกูก็ยังงงอยู่ทุกวันนี้ เชื่อว่าการตายศูนย์กับไม่ศูนย์เป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างไร ก็มันเป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะเป็นความเห็นผิดไง มึงเชื่อว่าศูนย์มันจะศูนย์ได้ไงในเมื่อมันไม่ศูนย์ มันผิดจากความจริงไง ความ